สวัสดีค่ะ อันนี้จะเอาไปเลี้ยงเป็ดนะ เราจะใส่อาหารไป ด้วย เราจะเอาไปเลี้ยงเป็ดนะคะ ใส่อาหารไม่ต้องเยอะค่ะ แค่พอหอมๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเราเลี้ยงเป็ดกันนะคะ กระมังหนึ่งใส่อาหาร ประมาณ สี่ร้อยกรัมต่อแหนหนึ่งกระมัง คลุกให้เข้ากัน เดี๋ยวจะพาไปดูเป็ดอี้เหลียงนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงกันค่ะ นี่เรามาถึงคอกเป็ดแล้วค่ะ อันนี้เป็ดอี้เหลียงนะคะ เสียงดังมาก อ่าลุยเลยลูก เห็นไหม เห็นไหม ขณะนี้ยังเป็นเสือโหย เสือโหยนะคะ คือ เสือโหยกินดีมากเลยค่ะ วัยกำลัง โตนะคะ จะกินเยอะค่ะ ปกติที่เรายังไม่มี แหนแดงมาช่วยเนี่ยเราจะเปลืองอาหารมากเลยนะคะ ตอนนี้เรามีแหนแดงก็ แหนแดงหนึ่งกระมัง ใส่อาหารไปแค่ประมาณสามร้อยสี่ร้อยกรัมก็พอค่ะ เพราะในแหนแดงจะมีสารอาหารเยอะนะคะ